มนุษย์เราเกิดมาเพื่ออะไร ถ้าโยมถามว่า ฝนตกเพื่ออะไร ให้ตัวเปียกเล่นนะ หรือให้ต้นไม้มันโต นะ นั่นคือมันธรรมชาติ นะ ต้องถามว่า คำถามที่สองเนี่ย ใช้ได้อยู่คืออยู่ไปเพื่ออะไร อยู่เพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ ดับทุกข์ให้ได้ เป้าหมายของการเกิดมาที่จะต้องทำคือแก้ปัญหาความตายให้ได้ เพราะทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตาย ทำยังไงจะไม่ตาย ทำยังไงจะให้ชีวิตเจริญ โยมอยากได้ความเจริญความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิต พุทธเจ้าบอกให้ทำสี่อย่าง หนึ่งเป็นผู้บริบูรณ์ในศีล ฆราวาสก็ศีลห้า สองเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน การไม่เหินห่างจากฌานไปดูในอีกพระสูตรหนึ่งก็คือนั่งรู้ลมหายใจ แค่ชั่วลัดนิ้วมือ ขอน้อยๆ แค่เวลาลัดนิ้วมือเห็นไหม พุทธเจ้าขอนิดเดียว แต่ยิ่งทำมากยิ่งดี นั่นคือไม่เหินห่างจากฌาน สามประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา สี่ให้สุญญาคลาวัตงอกงาม ก็คืออยู่เรือนว่างวิเวกหลีกเร้นบ้าง สี่อย่างนี้ ถ้าเราทำติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่อง พุทธเจ้าบอกเธอปรารถนาอะไรจะได้สิ่งนั้นหมด โยมลองไปทำดู เพราะพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้เก่งในเรื่องกรรม รู้ว่าทำกรรมอะไรแล้วจะได้ผลอะไร นะ อีกนัยยะหนึ่ง ใครต้องการให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันนี้ทันที พุทธเจ้าบอกให้ทำสมาธิ8ระดับ ตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน ถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ อันใดอันหนึ่งก็ได้ ปฐมฌานเป็นยังไง เอาขั้นต้นก่อนเลย โยมทำสมาธินั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นะ ให้โยมละอกุศล3อย่าง คือกามพยาบาทเบียดเบียน นะ หรือละนิวรณ์5นั้นถ้าโยมละนิวรณ์5หรืออกุศลวิตก3อย่างได้กามพยาบาทเบียดเบียน พุทธเจ้าก็เรียกว่า เธอได้ปฐมฌานแล้ว ความสงบในระดับที่1และเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานได้แล้ว และกรรมคือการกระทำครั้งนี้จะส่งผลให้ในปัจจุบันก่อน กรรมอื่นเนี่ยถอยไปก่อน รอก่อน นี่เป็นกรรมหนักฝ่ายดี นะ ปกติเราทราบแต่กรรมหนักฝ่ายไม่ดี ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือด ทำสงฆ์ให้แตกแยก อันนี้จะส่งผลในปัจจุบันนี้เหมือนกัน และปิดกั้นมรรคผลนิพพาน แต่สมาธิ8ระดับคือกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันอีกเช่นกัน นะ นั่นนี่ทราบเหตุปัจจัย พระเจ้าจึงบอกว่าคนเราเกิดมา ต้องรู้อะไร นะเพราะนั้นเกิดมาแล้วไม่รู้ละ เราจะทำอะไรอ่ะโยมอยากจะรู้อะไรตีกอล์ฟเก่งผ่าตัดเป็นสร้างจรวดหรือทำอะไร ไม่ต้อง นะ พระเจ้าบอกว่าเรื่องที่ต้องรู้อันดับหนึ่งของการเกิดมา ในโลกคือ อริยสัจสี่ นะ เร่งด่วนยิ่งกว่าการดับไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะของคน ถ้าไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะของเรา ถามสาวกว่าเธอทำอะไรก่อนภิกษุตอบว่าดับไฟก่อนทุกองค์เลย พระเจ้าบอกอย่าพึ่งมารู้อริยสัจสี่ก่อน เห็นไหม เร่งด่วนไหม ด่วนจีเลยขนาดโยมด่วนแล้วนะอันนี้ด่วนกว่านะ ด่วนกว่า ทีนี้มนุษย์เกิดมาเนี่ยถามมาเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยโยมถามตรงนี้ไม่ได้หรอกหรือเกิดมาทำไม เพราะเมื่อเหตุปัจจัยในการเกิดยังมีอยู่การเกิดมีแน่นอน และเหตุปัจจัยที่ทำให้การเกิดมีนั้นคืออะไรคือตัณหา ตราบใดที่ตัณหายังไม่ถูกดับการเกิดจะมีต่อไปแน่นอนถึงโยมไม่อยากเกิดมันก็จะเกิด โยมอยากเกิดมันก็ได้เกิดแน่ไม่อยากเกิดก็ได้เกิดเพราะตัณหายังมี แต่ถ้าดับตัณหาได้ นะอยากเกิดมันก็ไม่เกิดเพราะเชื้อของการเกิดมันหมดไป นะ นั้นต้องดับตัณหา หรือดับสายปฏิจจสุบาทนะสายใดสายหนึ่งให้ได้ ตัณหาก็เป็นหนึ่งในสายปฏิจจสุบาทเหมือนกัน นะโยมจะดับเวทนาดับผัสสะดับอุปาทานดับภพชาติชราได้ นะ